ผมหมอชาตรี วันนี้เรามาเรียนเรื่องของการคิดเชิงระบบและบันทึกอย่างสร้างสรรค์ System Thinking and Creative Note Taker ครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วล่ะครับ ที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกัน ทบทวนความจำกันก่อนนะครับ การประชุมที่ไม่มีการบันทึก การประชุมที่ไม่มีข้อตกลง เมื่อลุกจากที่ประชุม อย่างนี้เราเรียกว่า talking นะฮะ เรียกว่าวงเมาส์วงนินทานะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นไม่ใช่การประชุมนะฮะ มันเป็นการเจอกันพูดคุยกัน อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดมีวาระพิจารณาอย่างนี้เราถึงเรียกว่าเป็นการประชุมที่แท้ครับ meeting จะต้องมีวาระการพิจารณา คราวนี้วาระการพิจารณาเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ ที่ประชุมมีความเห็นที่เราเรียกว่ามีมตินะครับ มีมตินี่มันก็มีได้สามแบบนะครับ เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ หรือยังไม่ลงมติ แต่ให้ไปเอาข้อมูลอะไรมาเพิ่ม หรือทำงานวิจัยทำการศึกษาอะไรมาเพิ่ม ถ้าทำได้ครบแบบนี้เนี่ยนะครับ มีวาระพิจารณาเนี่ย เราจะถึงว่าเรียกว่า meeting นะฮะ meeting นี้ก็ถ้าเกิดทำได้ ก็ถือว่าสอบผ่านนะฮะ ถือว่าเรียนวิธีคิดเชิงระบบแล้วการประชุมอย่างน้อยต้องเป็น meeting แต่เมื่อครั้งที่หกนะครับ เราเรียกว่าเป็น brainstorming brainstorming ก็คือเป็นการระดมสมองฮะ ระดมสมองของคนหลากหลายนะครับ เมื่อครั้งก่อนครั้งที่หกนั้น มีการระดมสมองบุคคลที่อยู่ในห้องประชุม และก็ผ่านระบบซูมด้วยนะครับ แต่คราวนี้ความคิดเห็นต่างๆมาอย่างกับพายุนะครับ ก็ได้เห็นนะฮะ ทางพวกเราที่ได้เรียนเราก็ได้มาสังเกตการได้เห็นว่าจะต้องมีการบันทึกนะ แต่การบันทึกนี้ก็ต้องใช้ ทักษะอีกหลายๆอย่างนะครับ ผมจะมาให้ดูครับว่าในครั้งที่หกนั้นนะครับ บุคคลที่ทำหน้าที่บันทึกนั้นนะ ต้องทำหน้าที่อย่างน้อยสามอย่างครับ อย่างแรกคือฟังครับ ฟัง ฟังอย่างลึก และในขณะเดียวกันเขาจะต้องเป็นผู้ดำเนินการสนทนาหรือเราดำเนินการระดมสมองให้ทุกคนได้พูดนะฮะ เราเรียกว่าเป็น facilitator ด้วย หน้าที่ของ facilitator ก็คือทำให้ทุกคนได้พูด พอมีการพูดออกมาแล้ว ตัวฟานั้นต้องฟังอย่างลึกโดยไม่ตัดสินครับ ถ้าพูดแบบนี้เออมันก็ยากระดับหนึ่งนะครับ แต่ตอนที่ ฟาจะต้องคิดและเลือกคำหลักเอามาเขียนออกมาแล้วครับ นี่แหละครับ นี่ทักษะ ถ้าพวกเราเรียนคลาสนี้จบนะครับ จนถึง ครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเราต้องคิดและเขียนคำหลักออกมาได้นะ แล้วเมื่อเขียนคำหลักมา ถ้าเราคิดเชื่อมโยงคำเป็นระบบได้เนี่ยนะครับคำที่ถูกเชื่อมโยงเป็นระบบเนี่ยมันจะเข้าไปส่วนนี้ครับ ซึ่งถือว่ามีความยากระดับสูงสุดเลย เราเรียกว่าเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะฮะ เอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยนะครับ ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายมันมาจากที่ไหนได้บ้าง อันแรกครับมันมาจาก meeting ก็ได้นะครับ มีวาระเพื่อพิจารณา ถ้าเห็นชอบแล้วก็วิ่งเข้าไปสู่ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับ ทางที่สองก็คือ brainstorming ครับ brainstorming ถ้ามีการบันทึกที่ดีมันก็วิ่งไปนะครับวิ่งไปเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายได้ครับแต่มันไม่ได้เป็นโดยอัตโนมัตินะครับมันต้องผ่านคนนะครับคราวนี้คนที่จะทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ที่กระตุ้นให้เกิดการพูด และเสร็จแล้วก็คิดเขียนคำหลักออกมาและเกิดการเชื่อมโยงคำเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเนี่ย ทำในคนคนเดียวเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะต้องมีสมาธิต้องมีใจจดจ่ออย่างยิ่ง ผมขอเสนอเลยครับว่าพอเขียนคำหลักออกมาแล้วอยู่ในกระดาษอยู่บนกระดาน flip chart เนี่ย ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายหรือการเชื่อมคำอาจจะทำไม่ได้ในทันทีนะครับเอาไว้ทำเป็นการบ้านก็ได้แต่ควรจะทำให้เร็วก่อนที่พลังจากการได้รับฟังนั้นมันจะจางลงนะครับก็มีคำแนะนำว่าถ้าทำให้ได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงคำอาจจะไม่จำเป็นต้องทำในการประชุมแต่ทำหลังจากการประชุมเป็นการบ้านทันทีที่ จับปากกาได้ก็ควรจะเชื่อมโยงคำครับแล้วมันก็จะไปนำไปสู่ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย นี่ก็คือสรุปนะครับของการ เรียนรู้ในครั้งที่เจ็ดร่วมกันณวิทยาลัยชุมชนน่านครับ